มาครับ กิน นี่คืออาหารจานแรกของ MrHotsia เที่ยวสะใจนะครับ นี่คืออบปลาที่ทำเมื่อครู่นี้ มันจะออกมาเหลืองแล้วมีน้ำให้คลุกข้าวกินด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะชิม แล้วก็สัญญาว่าจะเป็นคลิปยาวๆ ไม่ได้ตัดออกสำหรับคนที่อยากจะดู MrHotsia กินแบบยาวๆมานานแล้วนะครับ นี่คือคั่วปลาแดกนะครับคั่วปลาแดก จริงๆเนี่ย ชาวลาวเขาจะใช้ข้าวเหนียวจิ้มกินนะครับ แต่ผมไม่ค่อยถนัดนักก็เลย กินข้าว ก็แนะนำเสื้อนิดนึงครับ นี่คือเสื้อยืดเที่ยวสะใจ จริงๆแล้วทำมาสองสี สีขาวสีดำ ตอนนี้ก็สั่งส่งตัวอย่างให้ดู นี่ผมให้เขาแก้ว่าเสื้อเขาบอกว่าเสื้อมัน เอ่อ มันจะไม่ยืดเป็นเบอร์สามสอง cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมว่ามันบางไปนิดนึง แล้วก็ตัวนี้ผมใส่ตัวเล็กนะฮะ มันเลยติดคอ แต่ว่าอยากจะให้รู้ว่าเรามีเสื้อเที่ยวสะใจสั่งซื้อกันได้นะครับ ตัวละ สามร้อย บาทเพื่อเป็นทุนให้ MrHotsia เที่ยวสะใจให้ครบไทยเขมรลาวยวนแล้วก็เวียดนาม กินก่อนครับอร่อยมาก เนื้อปลาสดจริงๆครับ ขนาดขาดมะกรูดไปอย่างหนึ่งนะ กินปลาก่อนดีกว่า ไอ้คั่วปลาแดกไว้ที่หลัง เนื้อเป็นเนื้อเลยครับเนี่ยหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีคนสั่งซื้อเสื้อกันเยอะนะ ผมจะได้มีเงินไปตะลุยพม่ากับเวียดนามต่อ ตอนนี้ช่วงโลของท่องเที่ยวครับ ต้องเก็บตัวเก็บตังค์ แต่ถ้าเกิดมีเงินเยอะๆก็ฟิวครับมันอยู่ครับไปเที่ยวแล้วอร่อยจริง ผมชอบกินท้องมันนะครับอย่างเงี้ย ท้องมันจะมันๆอย่างเงี้ย อร่อยครับ มันจะนี่สิ อร่อยดี แต่ลืมคลุกข้าวเลยครับ จริงแล้วอาหารลาวเนี่ยนอกจาก อบ พวกอบคั่วปลาแดกนะมันมีอย่างที่ผมชอบ และหากินยากด้วย คือเอหลามนะครับ เอหลาม โอ้ยทำยากครับ เอหลามก็ใส่ในกระบอกข้าวหลาม เอหลามขมุ เอหลามลาวเอหลามเมืองต่างกันอีก มาชิมครับคั่วปลาแดก ก็ ระมัดระวังครับก้าง การกินคั่วปลาแดกนี่ถ้าเกิดไม่คลุกข้าวหมดสิทธิ์อร่อยครับเพราะว่ามันจะเค็มเฉพาะจุดไป แนะนำว่าตักพวกเครื่องเคียงมาคลุกข้าว จริงๆอาหารอย่างนี้ต้องกินมื้อเย็นนะ แต่ผมนี่พยายามอดอาหารมื้อเย็นอยู่เพื่อลดความอ้วนผมก็เลยมากินมื้อเช้านะครับ แล้วกินอาหารพวกคลุกข้าวนะครับแบบโบราณบ้านผมสมัยก่อนนะก็ต้องกินมือนะแล้วก็กินใส่ชามกะมังหรือเป็นถ้วย มีถ้วยซับชุบมือ แต่นี้ตอนนี้เขาก็ใช้จานกันก็ซ่อนยากนะเวลาจะเข้ามุมเข้ายาก อืม หอมอร่อยมาก เอาอีก นี่เป็นปลาแดกปลาเกล็ดนะครับ ปลาแม่น้ำโขงด้วย ไปทำกินกันเลยครับ ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ อบปลาอร่อยจริง คลิปหน้าเป็น น้ำพริกกะปิสูตรบางบ่อครับ นั้นถ้าเกิดว่า ใส่ ปลาร้าสูตรบางบ่อไปนะครับ จะอร่อยแบบนึงแต่ว่าไม่แน่ไม่แน่ใจจะอร่อยกว่าหรือเปล่าเพราะปลาที่นี่เขาไม่เค็มเกินไปคลุกข้าวได้เยอะ ถ้าเป็นปลาร้าแบบข้าวคั่วเนี่ยมันจะเค็มมากกว่า อืม เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนิดนึง นี่ครับ นี่ครับ เนื้อปลาจะเหลืองแบบนี้เลยครับ แล้วกินก็แน่นอนครับต้องกินท้องก่อน ตอนนี้ผม MrHotsia นี่ก็ตื่นเช้ามาวันนี้วันที่สี่เนี่ย ยังไม่ได้อาบน้ำแปรงฟันนะครับ ตั้งแต่เที่ยวแล้วผมก็มีเงื่อนไขชีวิตลดลงครับ สมัยก่อนนี้ ก่อนกินข้าวต้องอาบน้ำ แปรงฟันครับตอนนี้ก็ เงื่อนไขชีวิตลดลงก็ไม่ต้องก็ได้ครับชีวิตก็สบายขึ้นเยอะ ไม่จำเป็นต้องแบบรีบเร่งรีบนะ อืม อร่อยครับ อันนี้คือหน้าตาคั่วปลาแดกใกล้ๆ
กินข้าวอะไรอ่ะ
โอเคนะครับ คั่วปลาแดกครับ
เออกินเป็นเหรอ
เป็นครับอร่อยดี ทักทายกันครับบ้านไกลเรือนเคียง
ไปยังคะ
เที่ยวสะใจกับ MrHotsia ครับ